สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอนนี่คนดีคนเดิม วันนี้มันจะพามาบุกแหล่งรวมไอเทมเด็ดๆ และหาไอเดียดีๆสำหรับการแต่งบ้าน เพราะวันนี้เราอยู่ที่ HomePro แต่วันนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดา เพราะบอลมาพร้อมกับสิทธิพิเศษจาก Viriyah Privileges สำหรับลูกค้าวิริยะประกันภัย โอ้โฮ ของเยอะไปหมดเลย บอกได้เลยว่าแพ้ทางไปหมด ไม่ว่าจะเจอชิ้นไหนก็อยากจะหยิบไปหมดเลยอะ บอกได้เลยนะว่าจะปรับปรุงบ้านหรือจะหาไอเดียใหม่ๆ มาที่นี่ครบจบที่เดียวที่ HomePro โอ๊ยสวยอะ สวยอะ นุ่มสบายจัง
ลูกค้าคะ ลูกค้าคะ
มาช็อปทั้งทีต้องได้รับความคุ้มค่ากลับไปสำหรับลูกค้าวิริยะประกันภัย รับส่วนลด 100 บาทสำหรับลูกค้าใหม่โฮมการ์ดเมื่อช็อปสินค้าขั้นต่ำ 800 บาท รับส่วนลด 200 บาทสำหรับลูกค้าปัจจุบันโฮมการ์ดเมื่อช็อปสินค้าขั้นต่ำ 5,000 บาท คุ้มขนาดเนี้ยไม่ช็อปไม่ได้แล้ว รับสิทธิพิเศษจาก Viriyah Privileges ได้ง่ายๆ ผ่าน LINE Official วิริยะประกันภัย แล้วนำบาร์โค้ดที่ได้ไปแสดงเพื่อรับสิทธิที่แคชเชียร์ก่อนชำระเงินได้เลยครับ ได้ของครบจ่ายเงินสบายกระเป๋าเพราะมีสิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าวิริยะประกันภัย ถ้ามา HomePro อย่าปล่อยให้สิทธิพิเศษดีๆ แบบนี้หลุดมือสำหรับวันนี้ขอกลับไปแต่งบ้านก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เพลินกับการช็อปของแต่งบ้านแล้ว รีบแวะมาเช็คอินความสนุกกันต่อ จากภาพผู้ดำเนินรายการกำลังพาชมสินค้าในโซนใดของ HomePro A โซนห้องครัว B โซนสุขภัณฑ์ C โซนวัสดุปูพื้นและผนัง ผู้ที่ตอบถูกต้องและทำตามกติกาครบถ้วน 20 ท่านแรก รับเลย HomePro e-gift Voucher มูลค่า 50 บาท จำนวน 20 รางวัล ถ้าพร้อมแล้วสแกนร่วมสนุกกันเลย ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 69 นี้
ลูกค้า Viriyah ประกันภัย สามารถรับสิทธิพิเศษ Viriyah Privileges โดยมีรายละเอียดขั้นตอนการรับสิทธิพิเศษดังนี้ เพิ่มเพื่อนกับ LINE Official วิริยะประกันภัย หรือสแกนที่นี่ เลือกเมนูลงทะเบียนและกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นเลือกเมนูสิทธิพิเศษ คลิกบนแบนเนอร์สิทธิพิเศษที่ปรากฏบนแชทข้อความ เลือกรับสิทธิพิเศษที่ต้องการ กดเลือกสิทธิพิเศษที่ต้องการ อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขสิทธิพิเศษ กดรับสิทธิ์ รหัสรับสิทธิ์จะปรากฏบนหน้าจอ สามารถแสดงรหัสเพื่อใช้สิทธิ์ได้เลย สิทธิพิเศษมากมายรอคุณอยู่ สแกน QR Code แล้วรับสิทธิพิเศษที่คุ้มค่า รีบมาใช้สิทธิ์กันนะครับ